ที่มีการประกวดนางงามพร้อมช่วง6 โมงแลงเป็นต้นไปหมอลำเริ่มทำการแสดง3 ทุ่ม ครับ พี่น้องอยู่ทั้งบ้านก็เอาใจซอยลูกหลานนะครับธรรมดา อยู่ในช่วงของ ลมพายุส่งท้ายฤดู ปลายฝนต้นหนาวนะครับคือที่เป็นก้อนสุดท้ายแล้วละน้ำท่วมแล้ว สารคามกระท่วมทั้ง ร้อยเอ็ดยโสกระท่วมหลายแล้ว ทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์กระท่วมปีนี้ฝนดีน้ำเก่ามีตั้งแต่หัวปีฝนดีตลอดปีนะครับ ดีหลายแต่จนก็ได้เก็บได้เกี่ยววางของกระน้ำท่วม ขณะเห็นใจกับพี่น้องก็สู้ๆเป็นกำลังใจ คือจังพี่น้องได้เป็นกำลังใจกับลูกกับหลานมารับใจไปลอยเฮา จะเป่าของมาหลังเวทีเด้อเพราะว่ามันขึ้นไฟกันผู้ใดบอเคยจะลูกหลานนี่มันเข้าใจแล้ว นะครับเรื่องความปลอดภัย ได้ซ้อมได้ อธิบายได้ประชุมกันแล้วว่า เกิดสถานการณ์ฝนตกเป็นยังไงมันจะสิปลอดภัยแต่ว่าพี่น้อง คุณผู้ชมกันเข้ามาหลังงาน เวลาแบบนี้ก็เกณฑ์เรื่องความปลอดภัยนะครับ บางหมองบางจุดที่ระบบไฟฟ้า ก็ได้บอกพี่น้องเพราะว่าเขามาหลายก็บอกกันว่าทั่วหน้า นะครับบอกกันว่าท่านก็อาจจะเกิดอันตรายก็ได้ ฉะนั้นพี่น้องก็ไปอยู่ในหอประชุมก่อน จอ LED กับติดไว้สักคนเด้อครับ เรื่องงานตามไฟคอนวอยมาเบิ่ง ความเรียบร้อยความปลอดภัย สลิงก็ถอดไฟออกซะ สลิงถอดไฟออกซะละไม่ได้ใช้ละ เห็นเรื่องอะไรเป้าแห่งๆก่อน จังเสียบปลั๊ก สลิงหรือ เครื่องดนตรีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ดี อันธรรมดาแล้ว ตุลาคมใกล้ออกพรรษาจะสิได้เปิดวง แต่เดี๋ยวนี้เกี่ยวถอดกระสอบ เพราะว่ามีงานจ้างที่จะมือนี่แหละ ทางนายก กำมะลาใสทั้งเจ้าหน้าที่กรรมการผู้จัดงานทีมงานแม่แดง นะครับเพิ่นได้เมตตาให้โอกาส ลูกหลานก็บ่ปฏิเสธ กระเป๋ากันเกี่ยวเตรียมเอาผลงาน เพื่อให้ได้มารับใช้พี่น้องได้มาร่วมบุญร่วมกุศล นะครับก็เลยได้เฝ้าเปิดวงเปิดฤดูกาลแต่ต้องยอมรับว่าจะต้องได้แข่งกับฝน มือใดบ่มีฝนก็ถือว่าดวงดี มือใดมีฝนก็สู้กันไป นะครับผู้จักที่ว่ามันสิพอฝน แต่ว่ากระเป๋าออกเพราะว่ามันเป็นงานจ้าง ครับ ถ้าลูกน้องหาอยู่หากินก็ถือว่าเป็นการชดเชยในช่วงโควิด ที่ได้หยุดกันยาวพอสมควร นะครับ อันพี่น้องเข้าบอกทักใจมือนี้ รอชมการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยในเขตจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ มีหลายงานกันพอสมควรที่จองไว้ ล่วงหน้าหรือพี่น้องไปวันที่10 ตุลาคมงานไหลเรือไฟอยู่มมส.ใหม่ จังหวัดมหาสารคามนะครับวันที่11อยู่งานออกพรรษาอยู่วัดลองคำอำเภอลองคำจังหวัดกาฬสินธุ์ งานนี้ที่แอนอรดีพ่อ แล้วก็วันที่14 ตุลาคมบุญมหากฐินบ้านโหนตำบลห้วยผู้อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ พี่น้องก็ไปใกล้ไกลของใดไปเห็นกำลังใจลูกหลานได้ วันที่1 พฤศจิกายนบุญมหากฐินบ้านหนองบัวตำบลโพชัย ตำบลขามเปียอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้ก็บ่ไกลจากการใสเฮา แล้วก็ วันที่10งานอยู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด10 ธันวาคมนะครับ แล้วก็วันที่30 ธันวาคม วัดบ้านโพนงามตำบลโพนงามอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับแล้วก็ หลายการหลายงานพอสมควรนะครับ วัดบ้านโคกกลางวันที่7 มกราคม 2566 วัดบ้านโคกกลางตำบลบ่อยะ ตำบล หนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้เป็นงานของพระคุณ ท่านเจ้าคณะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นเมตตาลูกหลานจองไว้ล่วงหน้า3 ปี วันที่ 22 มกราคมครับบุญประจำปีบ้านคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับงานกาฬสินธุ์เท่าไหร่พี่น้อง แล้วก็บ้านต้อนตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่10 กุมภาพันธ์นะครับพี่น้องบ้านต้อน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ
ขอให้พอขอให้มาแต่ผมไม่มีหลักเสียงโลกเยี่ยมขอให้ยุ่งในทางเป็นตะวันก็เป็นแรงใจอายได้ภาวนาเพราะผมออกมาจากชุดแต่งลมแล้วไม่ร้องอยากเป็นผมฟังเสียงกระนำกระโดดขอให้สุขสมเป็นยนต์ครับแฟนแฟนครับนะครับต้องขอกำลังตั้งตัวเป็นดนตรีสวัสดีให้กับผมเป็นหมาของคนละมันยนใจแฟนเฮ้ย เที่ยวแต่จะทำใจน้องไม่เที่ยวเราจะไปเอาเลยนะคนหน้าแม่นุ่มทุกสาวคนหน้าแม่นุ่มทุกสาวคนเดินทางงานทานมาช่วย เป็นบ้าน ที่มา ช่วย ขอเสียงคนที่รวยปีนี้แล้ว
ท้องฟ้าแจ่มดาวแก้วใสใส ที่ใจใจว่าอยากมีเธอ อยากเห็น อยากเจอ อยากมีเธอเคียงข้าง ที่กัน ลมเย็นเย็นคงหายตรง